สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหน้าช่อง YouTube ของผมเองครับเสือปื๊ดทุกๆช่องทางนะครับของเสือปื๊ดใน YouTube นะครับพบกันเช่นเดิมเป็นประจำทุกๆวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลน่าเชียร์วันละ 1 คู่ครับสำหรับเสือปื๊ดเองนะครับ วันนี้ก่อนที่จะพาไปวิเคราะห์น่าสนใจในคู่นั้นท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวสีเขียวของเสือปื๊ดนะครับอยากจะเข้าร่วมในครอบครัวสีเขียวของเสือปื๊ดนั้น สามารถเข้าได้ฟรีครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับหรือตรงปกคลิปหรือตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันเข้าฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องสมัครเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ100 200 300ตรงนี้ไม่มี เข้าบ้านสีเขียวในนั้นมีทัศนะดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวคัดตัววีนะครับและค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในตลาดสดสูงแรกนะครับในลิสต์ทีมงานนั้น 15-16 ไม้นะครับมา 11-12 ไม้พลาดไป 4-5 ไม้บวกลบคูณหารแล้วก็ยังมีกำไรกันอยู่นะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับหรือตรงใต้คอมเมนต์ยินดีครับก็แล้วพบกันในกลุ่มก็แล้วกันโอเคครับค่ำคืนนี้ครับพามาวิเคราะห์1คู่ครับฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยครับค่ำคืนของวันศุกร์ที่2สิงหาคมนะครับสปื๊ดเองครับพาไปดูในรายการของออสเตรเลียลีกา2ครับคิกออฟในเวลา 22:59 น.ครับมากันแล้วครับนัดเปิดสนามนัดแรกเลยนะครับระหว่างทีมครับเจ้าบ้านอย่างแอสมินล่าครับพบกับทางด้านของคลัฟเฟนเบิร์กนะครับแอดมินล่าครับอันดับ7จากฤดูกาลที่แล้วครับ42แต้มนะครับก็ผลงาน5เกมล่าสุดก็ต้องบอกว่า ทำได้ไม่ดีครับ5เกมล่าสุดในฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่าชนะ1เสมอ2แพ้2ครับและผลงานในการลงเล่นในบ้าน5เกมล่าสุดนั้นในฤดูกาลที่แล้วนั้นก็ยังดูไม่ดีครับเพราะชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะ เกมเดียวแล้วก็เสมอ3แพ้1ครับผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ทั้งในการเล่นในบ้านและออกไปเยือนนะครับเป็นแบบนั้นนะครับนี่คือทางด้านของเอสมิล่าครับขยับมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนครับ5เกมหลังสุดทุกรายการนะครับท่วงจากฤดูกาลที่แล้วอย่างคัฟเฟนเบิร์กนะครับ5เกมล่าสุดนั้นชนะ2ครับและก็แพ้ไป3เกมครับและส่วนผลงานนอกบ้านนั้นก็ยังทำไม่ดีครับฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะครับย่ำแย่ครับชนะ2แพ้3เหมือนกันนะครับแต่ในการออกไปเยือนในการเกมเยือนล่าสุดนั้นก็ชนะมาได้นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าผลงานนั้น ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับอยู่ในผลงานที่ย่ำแย่ครับนะครับแต่ head to head นะครับน่าสนใจครับ head to head ของทั้งคู่ในการเจอกันมาเนี่ย7เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งฝั่งของแอดมิรานั้นทำได้ดีกว่าครับทั้ง7เกมที่ลงเล่นในบ้านของแอดมิรานั้นแอดมิรานั้นสามารถเก็บชัยไปได้5เสมอ1นะครับและก็ นะครับชนะไปได้5เสมอ1และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะจากการลงเล่นในบ้านของแอดมิราโดยนัดล่าสุดนั้นที่พบเจอกันมาดวลกันมานั้นแอดมิราก็เก็บชัยในบ้านได้ไป1-0น่าสนใจครับแบบนี้นะครับคู่นี้นะครับพอมองเราไปมองในสื่อของต่างประเทศครับมองว่าวันนี้เขามองว่าให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับด้วยการที่ลงเล่นในบ้านและอันดับที่ดีกว่านะครับส่งบอลก็ดูดีกว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วนัดแรกด้วยนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยแอดมินล่าครับเขามองดูดีกว่าที่ 0.75 นะครับ จ่ายน้ำหนักตัวอยู่ที่ 1.62 ครับจ่ายน้ำหนักตัวเสมอ 3.70 แล้วก็ให้ค่าน้ำหนักตัวทางด้านของทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างสูงปรี๊ดเลยครับ 5.25 แน่นอนชัดเจนครับในน้ำหนักตัวของแอดมินล่าเนี่ยตาช่างเข็มช่างนี่ก็เบนมาทางฝั่งของแอดมินล่านั่นแหละ 1.62 ครับในกำแพง 0.75 แบบนี้นะครับแล้วก็มีน้ำ 80 นี้มองว่าวันนี้แอดมินล่าเองนั้นลงเล่นในบ้านเกมแรกด้วยนะครับยังมองว่าจาก head to head ในการพบเจอกันในบ้านของแอดมินล่านั้นนะครับและส่งบอลต่างๆในผลงานทั้ง 2 ทีมจาก5เกมพ่วงจากฤดูกาลที่แล้วมองว่าวันนี้ครับแอดมินล่านั้นจะเปิดบ้านคว้า 3 แต้มในบ้านได้เป็น ที่ไม่ยากสำหรับแอดมินล่าครับคว้า 3 แต้มได้ครับผมเองเสือปื้นมั่นใจเหลือเกินครับให้มองไปที่แอดมินล่าครับส่วนท่านใดครับสนใจนะครับทัศนะแนวทางที่มันมีมากกว่านี้นะครับก็สามารถนะครับมารับได้ในครอบครัวสีเขียวของเราทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับเสือปื้นเองโน้ตไว้ในบ้านสีเขียวทุกๆวันครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับก่อนจากการวันนี้นะครับเชียร์บอลให้สนุกสุขสันต์มีความสุขเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ